พบพระอาจารย์ฝั้น แท้จริงวันออกเดินทางนี้ก็จับไข้อยู่บ้างแล้วแต่ไม่เล่าให้เขาฟังเพราะเกรงว่าเขาจะเป็นอารมณ์ด้วยพอเขากลับก็ตั้งหน้าภาวนาเดินตามชายเขานกโคลดกร้องส่งเสียงใบไม้ร่วงจนโปร่งข้างบนไม่ได้กังวลตั้งใจภาวนาพร้อมขาก้าวเดินทั้งจับไข้ทั้งเดินภาวนาไปตามไหล่เขานกดูเหว่าร้องเสียงดังก้องได้ยินไกลเดินทางไปได้ถึง5 โมงเย็นเศษจนถึงเขตบ้านนานกเขาพบพระอาจารย์เจ้าองค์หนึ่งสำคัญคือพระอาจารย์ฝั้นวัดป่าธาตุนาเวงท่านกำลังเดินทางมากับพระ 3-4 องค์ท่านประสงค์จะไปถ้ำผาแด่นมีตำรวจ2 คนตามส่งท่านท่านถามว่า อ้าวจะไปไหนใครบ้างอยู่กับพระอาจารย์ใหญ่ทำไมจึงหนีออกจากท่านมาคนละทิศละทาง จึงนั่งคุกเข่าลงกับพื้นพร้อมทั้งประนมมือกราบเรียนท่านรวบรัดเอาแต่ใจความท่านจึงกล่าวว่า วันนี้คุณเดินทางตลอดวันทั้งไข้ไม่ส่างเห็นใจมากจงไปพักวัดท่านาเวงก่อนนะเดี๋ยวนี้วัดไม่มีพระผมจะให้ตำรวจ2 คนนี้กลับไปส่งเดี๋ยวนี้แหละจากนี้ไปถ้ำผาแด่นผมไปกับพระก็ได้ตำรวจเอ๋ยต่อพรุ่งนี้เช้าให้ศิษย์โทอัมพรมาฉีดยาให้พระนะหายแล้วจึงไปวิเวกต่อไป ขณะนั้นเวลาสายันตะวันเย็นลุดหลี่ลงลับขอบฟ้าแล้วตำรวจ2 คนก็มารับเอาบริขารคนหนึ่งสะพายบาตรคนหนึ่งแบกกลดพร้อมทั้งถือเอากาน้ำกราบลาท่านกับพื้นดินแล้วก็ผินหลังใส่กันต่างพวกก็ต่างไปคือองค์ท่านไปทางทิศใต้กับพระข้าพเจ้ากับตำรวจไปทางทิศเหนือข้าพเจ้าก็จับไข้อยู่อย่างนั้นทางไกลประมาณ10 กิโลเมตรเดินทางลัดตัดตรงหนทางเข้าหนทางหนูไฟก็ไม่มีมืดก็มืดไม่เห็นเขาว่าจะเหยียบอะไรเพียงบุญเพียงกรรมแล้วภาวนาเมตตาเดินเพราะเกรงจะเหยียบงูพอถึงท่านาเวงก็เกือบ3 ทุ่มตำรวจส่งขึ้นกุฏิแล้วเขาก็ไปพักที่พักเขาพอประมาณ4 ทุ่มไข้ก็จางบ้างแต่หัวยังปวดหมับๆอยู่พอปรากฏบ้างเล็กน้อย วันนั้นภาวนานอนมิได้นั่งแต่ก็ไม่หลับง่ายรุ่งเช้าตรวจดูน้ำใช้น้ำฉันยังมีบริบูรณ์อยู่กวาดลานวัดอ้อมกุฏิก็พอดีถึงเวลาภิกขาจารกลับจากบิณฑบาตโยมใบตามมาเอายาเม็ดมาให้11 เม็ดศิษย์โทอัมพรสั่งมาว่าให้ฉันครั้งละ2 เม็ดวันละ2 เวลาก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ พักอยู่นั้น 6-7 วันไข้ก็หายขาดเบาตนเบาตัวมากแข็งแรงขึ้นโดยรวดเร็วมากรับอาหารก็มีรสชาติดีแม้ยา11 เม็ดก็หมดเพียง 8-9 เม็ดเท่านั้นความตั้งใจของหมอถ้าสัญญานั้นหมดไม่หายขาดเขาจึงจะฉีดถ้าทั้งฉันทั้งฉีดมันจะแรงเกินไป พักอยู่ที่นั้นอีกรวมทั้งหมดเป็น11 วันสังเกตธาตุขันธ์ก็แข็งแรงขึ้นมามากแล้วเหมือนไม่ได้ไข้สักทีแล้วก็ลาโยมว่าอาตมาจะลาไปถ้ำพระเวทโยมใบลองขึ้นว่ารักษาหายแล้วทีนี้จะหนีไปละ ข้าพเจ้าทั้งตอบทั้งหัวเราะเขาว่าอาตมาเป็นผู้ต้องหาหลวงปู่มั่นอยู่คือองค์ท่านเทศหนักแน่นว่าใครไปวิเวกกลับมาถามภาวนาไม่ได้ความจะเขตหนีไม่ให้อยู่จำพรรษาด้วยเพราะไปเที่ยวเล่นเฉยๆและพระอาจารย์ฝั้นก็บอกไว้ว่าหายจากไข้แล้วจึงไปเที่ยววิเวกอีกต่อไปดังนี้โยมเอ๋ย อาตมาไปวิเวกในถ้ำในเขาในป่าในดงองค์เดียวอาตมาก็ได้บุญโยมก็ได้ด้วยไม่เสียประโยชน์ทั้งสองทางหลวงปู่มั่นได้ทราบข่าวว่าอาตมาพักวิเวกเล่นอยู่ตามวัดเฉยๆก็เป็นเหตุให้หลวงปู่พิจารณาว่าอาตมาบิดพลิ้วต่อข้อวัดครูบาอาจารย์เฉยๆมาหลบซ่อนตัวอยู่ไม่เห็นกล้าเป็นกล้าตายอะไรอาตมาก็ถูกเข็นองค์ท่านก็ไม่รับไว้สอนเลยตัดหนทางอาตมาอีกด้วย โยมตอบว่าถ้ากระนั้นก็เป็นอันว่าไปได้แล้วจงแผ่เมตตาถึงพวกข้าน้อยบ้าง ท่านได้วันใหม่ฉันเสร็จก็ออกเดินทางถึงบ้านโคกค่ำพอดีพักวัดป่าเช้าฉันเสร็จเดินทางต่อค่ำถึงอำเภอนาแก่แต่ยังเดินต่อไปอยู่พักเถียงนาเขาเป็นเวลา1 ทุ่มพอดีน้ำนี้ได้อาบนี้ได้ดื่มนี้ได้ล้างเท้าตอนกลางคืนหนาวจัดห่มผ้าเพียงแค่ไม่ปกเท้าเพราะเท้านี้ได้ล้างทนหนาวเอาเช้าได้เวลาไม่มีน้ำล้างหน้าและบ้วนปากเลยเอามือถูตาแล้วเข้าไปบิณฑบาตบ้านดูฉันเสร็จเดินทางต่อถึงวัดป่าอ้อมแก้วท่าพนมพัก2 คืนแล้วไปวัดป่าเมืองเวพัก1 คืนเดินทางต่อพักวัดเก่าๆโบราณเป็นวัดล้างเขาว่ามีผีดุ1 คืนรุ่งเช้าบิณฑบาตฉันเสร็จเดินทางต่อพักวัดป่าบ้านหนองห้าง1 คืนเช้าฉันเสร็จเดินทางต่อพักบ้านนาโศกได้รับข่าวว่าหลวงตามิ่งไปอยู่ถ้ำพระเวทก่อนแล้วโยมบ้านนาโศกพาไปถ้ำและพระอาจารย์สนก็พาไปหาด้วยตกลงได้ถ้ำมะเขือจวนค่ำแล้วจากถ้ำมะเขือไปหาถ้ำพระอาจารย์สนไกลประมาณ40 เส้นตกลงจำเป็นก็ต้องพักถ้ำมะเขือแล้วสัญญากันว่าพรุ่งนี้เช้าไปบิณฑบาตรับกันที่ป่าละเมาะ หันไกลจากที่พักประมาณกิโลเมตรโยมเขาจะรับใส่บาตรที่นั่นว่าแล้วพระอาจารย์สนก็กลับถ้ำท่านโยมก็กลับบ้านโยมคงราว2 ทุ่มจึงจะถึงบ้าน เหลือแต่เราอยู่คนเดียวเปลี่ยวที่สุดไฟจุดก็ไม่มีเทียนก็ไม่มีอนิจจาสัพพทุกขาในส่วนกายาแต่จิตใจนั้นนาขณะนั้นอยู่ธรรมดาเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์เลยไม่ได้กลางกดแผ่นดินเอียงเหมือนจอมปลวกนั่งไม่ได้น่าจะคว่ำลงตั้งแต่มันเป็นแผ่นดินแผ่นหินมาตั้งแต่กกุสันโธมาจนบัดนี้คงไม่มีพระเณรองค์ใดไปเป็นผีบ้าภาวนาอยู่ที่นั้นนึกขึ้นมาแล้วก็น่าขำๆหมดหนทางก็เอาผ้าอาบน้ำปูวันนั้นไม่ได้สงน้ำอีกซ้ำปูกับพื้นดินเอียงๆนอนผินหัวไปทางทิศใต้เอาห่อผ้าสังฆาติมาหนุนบาตรตั้งไม่ได้ต้องผูกมัดติดกับต้นไม้กดก็สอดเข้ากับกอไม้ทั้งปลอกเพราะไม่ได้กางเวลานอนเอาศอกทางขวางัดไว้กับกำหนดลมหายใจพร้อมปรากฏว่านอนไม่หลับเลยตาใสแจ๋วตลอดรุ่งอันนี้ก็เป็นภาพพจน์ส่วนตัวอันหนึ่งนึกเห็นคราวใดน่าหัวเราะตนเองมากและก็เป็นเครื่องเพิ่มความเข็ดหลาบในสงสารอยู่แบบไม่เสียธรรมกลายเป็นอตีตังสยานญาณในส่วนอดีตไปในตัวเป็นพยานในส่วนปัจจุบันและอนาคตได้ไม่สงสัย